สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่นายบอยตลอนเที่ยว อี พี นี้บอยจะพาไปวัดเครือวัลย์ครับ จังหวัดชลบุรี ไป go go มาไฟเขียวแล้วเตรียมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เขียวเลี้ยวขวากัน ไปแล้วก็อีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรเตรียมเลี้ยวซ้าย ใกล้ถึงวัดแล้วครับผม เนี่ยสังเกตป้ายดูนะครับ อีกเก้าร้อยเมตรชิดซ้าย ผ่านสะพานยินดีต้อนรับสู่เมืองชลบุรีก่อนนะครับ อีกเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย ผ่านอีสเทิร์นโฮเทลครับ ข้างซ้ายคือบิวตี้มอลล์ครับ ผ่านบิวตี้มอลล์ปุ๊บอ่าเห็นสะพานปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้า ถนนไปวัดได้เลยครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ไปไปเลี้ยวซ้ายซอยนี้ครับ ขวามือเป็นไปรษณีย์ไทยครับ ก่อนเลี้ยวซ้ายสังเกตได้ครับ ไปครับไป ไปครับผ่านขับตามสองแถวไปก่อนครับ เฉลิมไทยช้อปปิ้งมอลล์อยู่ขวามือครับ อีกสองร้อยสี่สิบเมตรเลี้ยวขวาเข้าวัดเครือวัลย์ได้เลยนะครับ ไหนว่าจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไหนทางเข้าครับเนี่ย หาทางเข้า วัดเครือวัลย์ จอดจ่ายตังค์ตรงนี้ครับจอดรถ มาเข้ามาหาที่จอดรถกันก่อน ถึงแล้ววัดเครือวัลย์ ไปกุฏิเจ้าอาวาสศาลาการเปรียญวิหารหลวงพ่อแก้ว ไปหาน้อง เขตสังฆวาสงดเสียงดัง งั้นเราไปไหว้กุฏิหลวงพ่อแก้วกันก่อน
แต่ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เราก็เปลี่ยนเราก็ไม่ทำเราก็หาที่อื่นรายได้ก็ได้
ปกติแนะนำองค์แบบไหนครับ
นะ
แนะนำแบบไหนครับ องค์ผมถ้าผมไม่เคยมาอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีปีสามแปดเนี่ยนะสามแปดจะมีเนื้อพลอย เนื้อผงนะครับ
ปีสามแปดใช่ป่ะครับ
ลงรัก อ่าลงสามแปดนะครับ ลงรักปิดทอง แล้วก็
ที่พิมพ์มาองค์ไหนครับ
ฮะอ่า
ก็เนี่ยแหละหลวงพ่อ นี่ครับปิดตาหลวงพ่อแก้ว การบวยพระเทพชลธามุนี ประชาดา แล้วก็มา อืม แมวอยู่ไหนได้ยินเสียงแมว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภวัมปติจมหาเถโรลาภาลาโภนิรันตรังภวัมปติจมหาเถรังลาภาสุขังภวันตุเม พุทธลักขิตโตนะโมพุทธายะคาถาบูชาพระปิดตาหลวงพ่อ วัดเครือวัลย์ ส่วนของอุโบสถจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้ายังไงจะมาสักการะ หลวงพ่อแก้วหรือ เจ้าอาวาสท่านอื่นก็ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์ครับ วันธรรมดาก็ ไว้ข้างหน้าว่ามาเสาร์อาทิตย์ดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีก็เลยมาจัดผัดไทยในวัดเลยครับ รสชาติใช้ได้ครับ ฝากท้องไว้ที่นี่ได้เลยครับ สวัสดีครับ อ่ายังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวของช่องด้วยนะครับผม